สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็กแชนแนลนะคะ วันนี้เราจะมาทอดเฟรนช์ฟรายกันแบบว่าให้กรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็น้ำมันไม่กระเด็นนะคะ เริ่มจากการใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใช้น้ำมันสำหรับทอดนะคะ เปิดแก๊สนะคะ ให้ไฟกลางค่ะ ไฟกลางค่อนไปแรงนะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่เฟรนช์ฟรายของเราลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะปล่อยเขาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องคน ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ น้ำมันเขาก็จะเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆนะคะ สังเกตไหมคะว่า จะไม่มีน้ำมันแตก แล้วก็กระเด็นให้เปื้อนนะคะ ตอนนี้เราก็คนได้แล้วนะคะ ถ้าเราทอดวิธีนี้นะคะ ข้างในเขาก็จะนุ่มๆนะคะ ข้างนอกก็จะกรอบ จะกรอบนานนานกว่าที่เราทอดไฟแรงๆนะคะ ก่อนที่เราจะตักเฟรนช์ฟรายเราขึ้นนะคะ ให้เราเร่งไฟขึ้นสุกเลยนะคะ สักครู่เดียวนะคะ เราก็ตักออกได้เลยค่ะ ป้าเล็กจะโรยด้วยผงปรุงที่เป็นรสชีสนะคะ เราจะโรยตั้งแต่ตอนที่เขาร้อนๆอยู่นะคะ ถ้าเย็นแล้วเดี๋ยวโรยแล้วจะไม่ติด ให้โรยตั้งแต่ตอนร้อนๆเลยนะคะ ถ้าเราโรยตอนที่เขาเย็นแล้วผงปรุงของเราจะไม่ติด ไม่ติดกับชิ้นของเฟรนช์ฟรายนะคะ โอ้ยหก เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่จานกันเลยนะคะ